ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาและสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ที่มีการจัดสร้างนะครับ ตั้งแต่เนื้อว่านรุ่นแรก 2497 จนมาถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดวันนี้นะครับ ครับถือว่าเป็นพระเก่าอีกรุ่นหนึ่งนะครับ คือรุ่นจอมพลสฤษดิ์ปี2502นะครับ2502นะครับ ผมก็เคยรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมได้พระใหม่มาอีกองค์หนึ่งครับ ในสภาพเดิมๆนะครับ จึงอยากรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับสำหรับพระองค์นี้นะครับ ผมยังได้รับความเมตตาจากคุณอาที่เคารพท่านหนึ่งนะครับ ที่ชมรายการผมนะครับ มอบพระองค์นี้นะครับ มาให้ผมรีวิว ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการศึกษาและสะสมนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณอาเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นจอมพลสฤษดิ์ปี 02 นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดที่พบเจอได้น้อยมากนะครับ ครับจากการดำริของท่านนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นนะครับ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ อยากสร้างหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ เพื่อมอบให้กับทหารนะครับที่อยู่ ตามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือภาคใต้ในสมัยนั้นนะครับ ตอนแรกท่านว่าจะมอบ หลวงปู่ทวดรุ่น 97 ให้นะครับ แต่จำนวนหลวงปู่ทวด 97 หมดไปแล้วนะครับ จึงไม่มีนะครับ ท่านจึงดำริกับพระครูวิสัยโสพลอาจารย์หรืออาจารย์ทิมนะครับ ให้สร้างแกะบล็อกขึ้นมาใหม่นะครับ ครับเพื่อที่จะมอบให้กับทหารนะครับ เขาจึงดำรินะครับ ที่จะ แกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยคุณสุวิทย์คณานุรักษ์นะครับ ครับแกะพิมพ์นะครับ โดยได้2พิมพ์นะครับ คือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับสำคัญที่สุดนะครับ จะมี ชิ้นส่วนของสมเด็จบางขุนพรหมที่แตกหักในสมัยนั้นนะครับ ที่ท่านเก็บไว้นะครับ2ลังใหญ่นะครับ มาผสมในเนื้อพระนะครับ รวมทั้งเนื้อว่าน 97 ที่เหลือจากการปลุกเสกนะครับ พระจะมีสีสันต่างกันนะครับ บางองค์ก็ออกโทนนะครับ ออกโทนเทานะครับ ออกโทนสีน้ำตาลนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ เป็นพระออกโทนสีเทานะครับ เป็นพระที่สภาพสมบูรณ์นะครับ ครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นรูปลักษณ์หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับ ขัดสมาธินะครับ บนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ สร้างเมื่อปี 02 นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้จดจำพิมพ์ทรงนะครับ ครับ ครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ พระเดิมๆไม่ได้ใช้นะครับ เป็นว่านนะครับ108นะครับ จากว่านที่เหลือ 2497 นะครับนำมาผสมนะครับ ครับ ท่านมอบให้กับทหารนะครับ สมัยนั้นนะครับจำนวนสร้าง 2,000 กว่าองค์นะครับ เป็นพระที่พบได้เจอได้น้อยมากนะครับ ตรงนี้สภาพเก็บเดิมๆนะครับ บนหิ้งนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ ครับ ส่วนมากจะอยู่กับทหารนะครับ ครับ สภาพเดิมๆครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นะครับเนื้อว่านนะครับออกโทนสีเทานะครับ พระไม่ได้ใช้นะครับ มีลาว่านนะครับครับ ขึ้นเต็มคุมองค์พระนะครับ แล้วน้ำว่านนะครับ พระเดิมๆสวยๆ 100% นะครับ เป็นพระที่หายากนะครับ โดดเด่นในด้านเมตตามหานิยมนะครับ แก่ผู้พกพานะครับเขาบอกนะครับ ด้านหลังนะครับ ครับเขาจะประทับ คำว่าวลนะครับวลคือ เป็นชื่อของวัดช้างให้อย่างเป็นทางการนะครับ คือวัดราชบูรณะนะครับ บางองค์ก็ติดชัดบางองค์ก็ไม่ติดนะครับครับ แต่ให้เราจดจำพิมพ์ทรงเนื้อหานะครับ ของเนื้อว่านนะครับ องค์นี้เป็นแบบเดิมๆนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายมากนะครับ แต่จำนวนการสร้างน้อยนะครับ ไม่ได้ พบเจอที่ไหนนะครับ ถ้าเผื่อเรามีโอกาสนะครับ ได้ไว้ครอบครองหรือได้เจอที่ไหนนะครับ ให้เราเช่าหาเก็บได้นะครับ เป็นพระที่มีพุทธคุณสูงนะครับครับ แต่ราคา หลักหมื่นต้นๆนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้จดจำนะครับ พิมพ์ทรงไว้ให้แม่นนะครับ และเช่าหาเก็บได้เลยนะครับหลวงปู่ทวดรุ่นจอมพลบุญสฤษดิ์นะครับ ปี 02 นะครับ ครับ ถือว่าเป็นพระที่ออกจากวัดช้างให้โดยตรงนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่หา ได้ชมได้ยากนะครับ คือรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าส่วนมากเขาแจกกับทหารสมัยนั้นหมดแล้วนะครับ ครับจำนวนการสร้างก็ไม่มากนะครับ หลัก 2,000 กว่าองค์นะครับ เพราะว่ารีบ สร้างนะครับ เพื่อที่จะแจกทหารนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้มาพร้อมบัตรนะครับ บัตรรับรองจากสมาคมการันตีพระเครื่องแห่งประเทศไทยนะครับ ครับ ราคาหลักหมื่นต้นๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งของดีนะครับ ที่เจอได้ยากมากนะครับ แต่ถ้าเรามีโอกาสเป็นเจ้าของ ถือว่าสุดยอดนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับหลวงปู่ทวดรุ่นจอมพลสฤษดิ์ปี2502นะครับ ผมก็ขอ จบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ